สวัสดีครับ เช้านี้ผมก็อยู่ที่เมืองอินเดียนาโพลิสนะครับ ในรัฐอินเดียนา ก็ นี่ก็เป็นเวลา หกโมงของรัฐอินเดียนาครับ แต่ว่าเดี๋ยวข้ามไปฝั่งอิลลินอยส์ก็จะเป็นเอ่อตีห้าครับผม ผมต้องไปรับโหลดที่ St. Louis มิสซูรี ห่างจากที่ลงของเมื่อวานนี้ เอ่อห้าร้อยโลนะครับประมาณสามร้อยไมล์นี่กำลังวิ่งเปล่านะครับ ไปรับโหลด วิ่งเปล่าไปรับโหลด นี่ก็คนกำลังเริ่มออกทำงานเลยครับ รถยุกยิกยุกยิกเต็มไปหมด มินนิแอโพลิสนี่ก็เมืองใหญ่นะทุกคน เมืองใหญ่ เมื่อวานผมก็วิ่งมาทางนี้แหละ ตอนเอาโหลดมาส่งอะนะเนี่ยกลับไปก็วิ่งทางเดิมอีกแล้ว มีคนเขาบอกเขาอยากเห็นวิวกลางคืน กลางคืนไม่ได้ขับครับ เอาเช้ามืดไปก่อนแล้วกันนะ ถนนนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนไอ้ยิ่งเส้นออกมาข้างนอกเมื่อกี้โอ้โหกระโดกกระเดกรถ ไอ้คันนี้เนี่ยผมเห็นมันเป๋ซ้ายเป๋ขวานานแล้วนะนี่ พอเราแซงปุ๊บแหนแรงขึ้นมาทันทีเลยนะ เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเป๋โดนเป๋ อ่ะมันค่อยๆกินเส้น ดูดิไปซ้ายไปขวาไปซ้ายไปขวา ลูกพี่ตื่นยังเห รอ
Copy, copy. Thank you.
ลูกพี่ตื่นยังเหรอ วัยรุ่น หลับในปะวะ ตกใจหมดเลย จอดรถข้างทางใส่เสื้อซ้อนแสงนึกว่าพ่อดักส่องกล้องความเร็วอยู่ นี่ก็เป็นเหมือนเส้น เอ่อ เส้นผ่ากลางเมืองเลยครับ ผ่ากลางเมือง เส้น นี่ก็ใช้ความเร็วรถอยู่ประมาณร้อยหนึ่งครับ ร้อยหนึ่ง นี่เดี๋ยวก็ต้องวิ่งเอาตู้ไปล้างอีกทุกคน ไปล้าง เขาย้ำมาว่าให้เป่าให้แห้งสนิทเลยห้ามมีน้ำขัง รู้สึกว่าโหลดน่าจะรับแป้ง ล้างเสร็จก็ไปรับโหลดไม่ไกลอะ ประมาณยี่สิบกว่าโล